หน่วยที่ เจ็ด ปลอดภัยไว้ก่อน เรื่อง ความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและของมีคม
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาล สองทับหนึ่ง อนุบาล สองทับสอง และอนุบาล สองทับสาม ทุกๆคนเลยนะคะ ในวันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบสาม เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เด็กๆก็มาพบกับคุณครูน้ำมนต์นะคะ ในสัปดาห์นี้หน่วยที่เราเรียนรู้ก็คือหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ชื่อหน่วยว่าปลอดภัยไว้ก่อน เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องความปลอดภัยต่างๆกันนะคะ เด็กๆจ๋าเมื่อวานเราเรียนกันไปแล้วเกี่ยวกับ ความปลอดภัยในการเล่นเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากการเล่นแล้วใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและของมีคมกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันทั้งสามห้องเลยนะคะ คุณครูน้ำมนต์จะส่งคลิปวิดีโอการสอนนะคะ ไปให้เด็กๆชมนะคะ ไปให้เด็กๆได้เรียนกันพร้อมกันทั้งสามห้องเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าเรามีวิธีปฏิบัติตนอย่างไรในการ ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและของมีคมให้ปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สัมผัสเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อมือเปียก เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในชีวิตปัจจุบัน ซึ่งเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงการใช้งานได้ เครื่องใช้ไฟฟ้ามีทั้งดีและโทษ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน และเป็นอุปกรณ์ที่มีความอันตรายสูงมาก เพราะมีกระแสไฟฟ้าแล่นผ่าน ดังนั้นเราจึงควรที่จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างถูกวิธี เพื่อความปลอดภัยในชีวิต
Okay.
ผู้ใช้จะต้องระมัดระวังในการใช้งาน และไม่ประมาท โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีการต่อสายไฟ เพราะมีโอกาสที่จะเกิดไฟฟ้าขัดข้อง และมีไฟแรงสูงที่เป็นอันตรายแก่ตัวผู้ใช้งานได้ คุณแม่บอกน้องไข่เจียวเสมอว่า เวลาจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือสัมผัสกับเครื่องใช้ไฟฟ้าจะต้องใช้อย่างถูกต้อง และระมัดระวัง ห้ามนำมือที่เปียกน้ำไปสัมผัสเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยเด็ดขาด เพราะน้ำเป็นสื่อนำไฟฟ้า หากว่าไฟฟ้าลัดวงจร กระแสไฟจะแล่นผ่านน้ำ ซึ่งเป็นสื่อนำไฟฟ้าเข้าสู่ตัวเรา ทำให้เราถูกไฟฟ้าช็อต ซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต ถ้าเป็นไปได้ ก่อนที่จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกประเภท ควรสวมรองเท้าหรือยืนบนพื้นที่เป็นฉนวนกันไฟฟ้าในระหว่างที่ใช้ หรือสัมผัสเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้ง ถ้าต้องการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าร่างกายของเราไม่มีส่วนใดที่เปียกน้ำ โดยเฉพาะการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าหลังอาบน้ำ จะต้องเช็ดตัวให้แห้ง และไม่ควรใช้อวัยวะอย่างอื่นนอกจากมือเปิดสวิตช์ไฟ เช่น ใช้เท้า ใช้ศอก หรือใช้ขาเปิดสวิตช์ไฟ เพราะเราใช้อวัยวะเหล่านั้นได้ไม่คล่องแคล่ว และมั่นคงเท่ากับการใช้มือ น้องไข่เจียวตั้งใจฟังคำสั่งของคุณแม่ ดังนั้นหลังจากใช้ห้องน้ำและล้างมือแล้วต้องปิดไฟ น้องไข่เจียวก็จะเช็ดมือให้แห้งทุกครั้งก่อนกดสวิตช์ แต่พวกเด็กผู้ชายบางคนที่เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเอามือเช็ดเสื้อ เช็ดกางเกง ยังไม่ทันแห้งก็กดสวิตช์ ทำให้บางคนเคยโดนไฟช็อตจนมือดำ โชคดีที่ไม่เป็นอันตรายและไม่เป็นแผลลึก แต่ก็ต้องเจ็บตัวเพราะความประมาทของตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้ว เราควรที่จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างถูกต้อง และระมัดระวังเพื่อไม่ให้เป็นอันตราย ไม่ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นจะเป็นอุปกรณ์ที่มีสายไฟ หรือเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ต้องใช้สายไฟ เช่น มือถือ เกมพกพาต่างๆ ก็มีสิทธิ์ที่จะลัดวงจร และช็อตเราได้เหมือนกัน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและของมีคมกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขอสรุปนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าและของมีคม เป็นอุปกรณ์จำเป็นที่ทุกบ้านต้องมีไม่ว่าจะเป็นพัดลม โทรทัศน์ ไมโครเวฟ มีดทำครัว หรือแม้แต่ตู้เย็นนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าและของมีคมที่มีอยู่ภายในบ้านทั้งสิ้นการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและของมีคม จึงต้องมีความระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะคะ และเด็กๆควรหลีกเลี่ยงในการนำมาใช้ด้วยตนเอง หากจำเป็นจะต้องใช้ควรให้ผู้ใหญ่หรือว่าผู้ปกครองช่วยเหลือเพื่อความปลอดภัยกันนะคะเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนเรื่องความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและของมีคมไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปคุณครูจะอธิบายใบงานสำหรับวันนี้นะคะ ค่ะ และนี่ก็คือใบงานสำหรับวันนี้นะคะ คำสั่งนะคะ ให้นักเรียนระบายสีภาพที่ขับขี่เพื่อความปลอดภัย และเขียนตามเส้นรอยปะ และเติมเส้นรอยปะให้เป็นจำนวนตัวเลขนะคะ เด็กๆก็ระบายสีรูปภาพนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีรูปภาพเสร็จแล้ว เด็กๆก็มาทำด้านล่างนะคะ เขียนตามเส้นรอยปะนั่นเองนะคะ ตัวเลขหนึ่ง เลขสอง แล้วก็เลขสามนะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ